พอดีโอ้ครับ
สวัสดีครับ ผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาครับ
เรียนเชิญพ่อพามนะครับเข้าทางไหนนะครับ
มื้อนี้ก็เป็นงานแต่งของบ้านเสาเล้า
ไฟน้องไม้ไหมให้เพื่อนแน่เจ้าไปเสียง
ซึ่ง เป็น งานแต่งเป็นบ้านเจ้าบ่าวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อันนี้ผมรับแขกนะครับไม้ติดตัวนึงนะครับให้พ่อพามไม่น้องนะครับ
เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายด้านในพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวถ่ายด้านนอกให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อ้าว ผมว่าไปดินเรารุดคือว่ามวนแถวเอาก็จะเล่าไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้คือเจ้าบ่าวนะครับเด้อ
พี่จุ๋มนะครับ
เด้ติดกระดุมกับว่าได้
ท่านสัญลักษณ์ชื่นชมนะครับ
มันอ้วนหลายมันอ้วนหลาย
ไว้ชาติ
เอาไปยังโฉมแทนวะ
นะครับ
เออ
ขวัญหน่อยอ่ะ
เป็น อยู่บ้านของเจ้าบ่าวนะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ไปอุดรไปหาเจ้าสาวพี่น้อง
ท่านชัชวาลห้าวหานะครับมาจากหมู่11นะครับ ครับ ท่านสสสมัยหน้านะครับฝากชัชวาลห้าวหานะครับเขตหนึ่ง ครับพระพามนะครับเรียนเชิญพระพามทางไหนเลยนะครับมาแล้ว ครับสถานที่จัดเลยนะครับทางไหนเขาจะได้ผูกแขน
พอพามาไป
นะครับ เจ้าบ่าวทั้งเจ้าบ่าวนะครับที่ได้สู่ขวัญน้อยนะครับพี่น้องเขาเพิ่ง
เดี๋ยวเข้าไปด้านในพี่น้อง
มารอแล้วนะครับมาโฮมกันแล้ว
จะไปสู่ขวัญ
นะครับ
หน่อยขึ้นด้านใน
ครับ
เจ้าบ่าวเข้าไปแล้วพี่น้อง
ครับผม ครับ
พอพามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้ก็ดีย้อนให้ทั้งพิธีกรพิธีการนะครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนะพี่น้องเด้อไปเบิ่งกันด้านในนะพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้นะครับ
เทจะคเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตุหิเขเต ภมาจยันตุเทวชลทลวิสเมยขะคันธปนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโกเมสุนัง ตุ ธรรมสวนกาโลอายังปะทัน ตา ธรรมสวนกาโลอายังปะทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายังปะทัน ตา สาธุเทพเจ้าเราเทวะอารักษ์ทั้งหลายเจ้าสิงสถิตอยู่ในเขตทั้งสี่เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่ทุกสถาน เจ้าบ้านเจ้าเฮือนผู้รักษาในสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ จะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่เจ้าบ่าว สู่ขวัญน้อยให้แก่เจ้าบ่าวเพราะฉะนั้นขอให้เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่ทุกสถานเจ้าบ้านเจ้าเฮือน จงปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้จงมาเป็นสักขีพยานแก่ลูกหลานทั้งหลายทุกคนทุกคนทุกทา แล้วแม่เจ้าเป็นสัตว์ทวงว่าเจ็บปวดท้องนะ คนพี่น้องเพิ่นกะแล่นมาหา อุ้ยคำตายาย เพิ่นกะ มาทำแม่เจ้าซ้ำเจ็บท้องหู หักหอนนะนอนแล้วกะลูกแม่เจ้า เจ็บ สี่ แม่เจ้าเก็บสี่เสือ กินเกือบไปมา เหมือนดังที่ว่าจะขาดเป็นดังจากมรณะยังตายไป แม่เจ้ายืนทนไหวแม่เจ้าจึง บ่หวยนะแม่เจ้าจึงปะยอยอน้ำแม่เจ้าจึงประสูติลูกห้องจากอุทอง เพื่อนนั่นว่าอี ใหญ่ขาดเป็นตอนเอ็นน้อยขาดเป็นพัง อันสัจจันเลือดไหลหัวไหล หวงทำจิตใจกับเป็นห่วงน้ำลูกของตนนะใจกังวลน้ำลูกอยู่บ่แล้วคิดแก้วแก้วอยากเห็นหน้าลูกตนนะ เพื่อนนั่นว่าอุ้ยคันเป็นลูกผู้หญิงเพื่อนนั่นว่าตกหายนะโอ้ยคันเป็นลูกผู้ชายเพื่อนนั่นว่าตกท่วมนะแม่เจ้าซ้ำเป็นว่าอยู่ม ครับ ครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นสู่ขวัญน้อยของเฮือนเจ้าบ่าวนะพี่น้อง
ครับกัน เดี๋ยวจับกันลงมาเลย จับกันลงมาเลย
ซึ่งมื้ออื่นก็สิออกไป
พอ เบา
อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะพี่น้อง
อย่าฟังกัน อย่าฟัง เอามาตามพ่อ พ่อของเรามา
อันนี้เป็นเฮือนเจ้าบ่าวนะพี่น้องเด้อ
เป็นต้นว่า มาตาปิตะเล ปะมาเทนะ ภะวารเต นะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต มาตาปิตะเล ปะมาเทนะ ภวารตเย นะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มาตาปิตะเล ปะมาเทนะ ภวารตเย นะกตัง ปัญโย
เจ้าลงไปพูด
กรณโย
บอกว่าเดี๋ยว
ยังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุญญะยังยังชนะปัทังสัพพิเมตาสัทธาวิโยสุขีภวันตุโน สาธุ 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 อนุโมทา มิ อิมินา สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ปริตวานาเมตังสเวตา เจ้าจงนอนอยู่สายฝ่ายเจ้า จงย่างไปอยู่สายไหม ละพ่อแม่เจ้านั้นจงใจ หักหอ อันนี้หากแม่นธรรมชาติพอทิ้งเจ้าแล้ว
ครับสวัสดีครับพี่น้องอีสานม่วนชื่นบ้านมาขอฝากคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
อันนี้หากแม่นธรรมชาติแม่ทิ้งเจ้าแล้ว
สำหรับ
โอ้
งานเจ้าภาพของเจ้าบ่าว
แม่เจ้าหาวอยู่โจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องได้อีสานม่วนชื่นบ้านมาขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
ร โจรโจรเจ้าให้คอยคื น